ราเมงญี่ปุ่นแท้จากจิตวิญญาณญี่ปุ่นผสานกับไก่ทอดคาราเกะสูตรต้นตำรับความเข้มข้นของน้ำซุปทงคัตสึบวกกับความกรอบนุ่มของ Next Stick ที่หาทานได้ยากในประเทศไทย คงไม่ต้องบรรยายอะไรมากครับนอกจากร้านนี้จะมีความอร่อยแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมสนุกๆที่ทำให้มื้อพิเศษเนี่ยพิเศษยิ่งขึ้นไปอีกจะเป็นร้านไหนเชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้ยังอยู่ในซีรีส์เมืองกรุงมีเรื่องเล่าครับในว่านพามาชิมร้านที่ไม่ธรรมดาอีกแล้วครับ Ozawa Ramen x Karaage Kyoudai โดยสาขาที่ไปรีวิวเนี่ยเป็นสาขาศรีนครินทร์ตรงปตท.แยกศรีอุดมครับ Ozawa Ramen x กับคาราเกะเคียวยูไดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการร่วมมือกันของ2แบรนด์ญี่ปุ่นที่อยากจะมอบประสบการณ์การกินแบบญี่ปุ่นแท้ๆกับคนไทยครับแต่ยังคงเข้าถึงง่ายไม่วุ่นวายไม่ยุ่งยากและที่สำคัญราคาน่ารักด้วยครับมาดูกันดีกว่าครับว่าวันที่นว่านไปเนี่ยนว่านชิมอะไรบ้างครับเริ่มต้นที่เมนูที่เป็น signature ครับทงคัตสึราเมงครับซุปเข้มข้นสูตรต้นตำรับของ Ozawa Ramen ครับ เข้มข้นจริงนะทุกคนเขาเคี่ยวจนละมุนกลมกล่อมมากๆแต่ว่าไม่เลี่ยนนะเด็ดตรงนี้แหละเส้นราเมงก็ลวกออกมาได้เหนียวนุ่มหนึบกำลังดีครับบอกเลยนี่คือราเมงที่แท้ true ครับรสชาติเหมือนตอนเราไปญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลยครับนี่เด็ดจริงๆครับท็อปปิ้งครับเราสามารถสั่งท็อปปิ้งแยกได้นะอย่างนว่านสั่งกิวคัตสึครับนี่ก็จะเป็นแบบเนื้อวัวบดทอดสไตล์ญี่ปุ่นครับรสชาติเนื้อเข้มข้นครับกินกับซุปทงคัตสึก็พอดีครับหรือจะกินเล่นๆอย่างนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันครับเมนูถัดมาครับนี่เขา X กับคาราเกะใช่ไหมต้องจัดซะหน่อยครับ <laughs> Neck stick ครับใช่แล้วครับ neck ที่แปลว่าคอนะครับนี่คือคอไก่ครับเขาลอกกระดูกด้วยเทคนิคสไตล์ญี่ปุ่นนะกรอบนอกหนึบในครับเข้าใจว่าตอนนั้นมันจะมีแบบเอ็นเอ็นกล้ามๆนะพอเคี้ยวกินนะ <laughs> นี่เป็นหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำจริงครับนอกจากจะหายากในไทยแล้วเนี่ยเทคนิคในการทอดของเขาเนี่ยยังพิเศษด้วยนะครับกินแล้วติดใจแน่นอนครับเอาเกร็ดความรู้สักเล็กน้อยมาฝากแล้วกันครับคาราอาเกะครับนี่คือการทอดนะครับเป็นชื่อเรียกการทอดสไตล์ญี่ปุ่นที่เขาจะใช้แป้งบางๆนะครับมาคลุกกับเนื้อสัตว์ทอดออกมาให้กรอบนอกนุ่มในครับเป็นวัฒนธรรมการกินของญี่ปุ่นมาช้านานครับนี่และแน่นอนครับปัจจุบันในคาราเกะเนี่ยก็กระจายไปอยู่ทั่วโลกแล้วครับนี่ใครชอบเมนูทอดเนี่ยต้องรู้จักเมนูนี้แน่นอนครับที่พิเศษที่สุดก็คือที่ร้านครับมีกิจกรรมครับแค่เราไปรีวิวครับนี่รีวิวในแอปตามนี้เลยครับเราก็จะได้ไข่ต้มยางมะตูมแบบนี้เลยครับรับไปฟรีๆเลยโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่านี่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีประสบการณ์การกินที่ประทับใจจริงๆครับถ้าเข้าใจไม่ผิดนะแฟนๆที่เชียงใหม่ Ozawa Ramen ในเชียงใหม่ก็มีนะว่าลอง search หาข้อมูลแล้วเขาบอกว่ามีที่เชียงใหม่ด้วยแต่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านว่ามีโอกาสไปชิมนะเนี่ยว่าจะทำคลิปมาฝากทุกคนอีกทีเนาะยังไงก็ฝากซีรีส์ที่เมืองกรุงมีเรื่องเล่าที่นวันแวะไปทำธุระแวะไปรับรางวัลมานะครับนี่จะเป็นรางวัลอะไรเดี๋ยวทำคลิปมาเฉลยกับทุกคนแน่นอนครับใครแวะไป Ozawa Ramen Karaage Kyoudai มาแล้วเนี่ยประทับใจเมนูอะไรคอมเมนต์บอกนะว่านทีคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ